ครับ สวัสดีครับกับผมผมอีกแล้วครับทิโยคนซื่อเซอร์นะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรก็มาทำงาน งานรับจ้างหาเงินกันต่อครับ นี่ก็มากินข้าวครับวันนี้ผมมีนี่ครับ นี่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 ขนมจีนนะครับ นะครับ กับแกงมะระใส่หมูนะครับ ก็เลยมาประยุกต์นะครับนะ ครับซื้อเอาครับซื้อเอาครับเนาะอาศัยเมียคนอื่นไปก่อนนะครับ ช่วงนี้อาศัยเมียคนอื่นไปก่อน มามามาพี่น้องหลังจากที่ถวายพระพุทธแล้วนะครับเนาะเราก็มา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 อ่าครับก็มาครับมาครับ พี่น้อง อยากจะไปให้ถึงเส้นชัยในเร็ววัน ต้องทำการเข้าเส้นทาง ที่แข่งขัน ทุกทุกอย่าง ทั้งการงาน ต้องแข่งขันกันทุกทุกทาง ทั้งการค้าการขาย เราต้องเข้าเส้นกันก่อน มาเข้าเส้นกันก่อนครับ นี่ครับตอนนี้เราก็มาทำการเข้าเส้นก่อนนะครับ เพื่อเข้าชิงนะครับนะ อือหือมาครับมาครับพี่น้อง อือหือข้าวของผมนะ อันนี้นี่นี่ขนมเส้นขนมเส้นข้าวปุ้นข้าวปุ้น บักข้าวปุ้น มุนทางแหลงข้าวปุ้นนะอืมกินเส้นยาวๆไปนะครับ นี่เรากำลังเข้าสู่พิธีกรรมการเข้าเส้นนะครับนะ อือหือนะครับ การที่เราจะไปถึงเส้นชัย เราก็ต้องเข้าเส้นกันก่อนนะครับนะพี่น้องนะ อือหือง่ายอ่ะบ้าลำแต่ลำว่าลำขนาดลำอีหลีลำแซ่บๆเนาะสรุปแล้วมันอร่อยเนาะบอกแล้วว่ามันร่อยมันร่อยร่อยอย่างแรงอือหืออันนี้เขียวหวานไม่ต้อง ขอแดงมะระก็พอเนาะเนี่ยอือหือของโปรดของโปรดนะครับพ่อแม่น้องโอ้กินแบบให้มันอร่อยอร่อยนะอืม นะครับ ทุกทุกเส้นทางต้องมีการดิ้นรนแล้วก็ ต่อสู้เพื่อค้นคว้าค้นหาจุดมุ่งหมาย และก็เป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็เดินไปถึงนะครับนะ ชีวิตมีเท่านี้เอง นะครับ เหมือนกับการทำไร่ ทำสวนทำอะไรเนี่ยแหละ วันๆเราตื่นมาเช้ามาเราจะทำอะไรกับสวนของเราบ้าง กับพื้นพื้นที่ของเราบ้างนะ ซึ่งจะทำอะไรแต่ละอย่างมันก็ต้องมีการ คาดการณ์แล้วก็คาดเดาแล้วก็ลงมือทำ นะครับ ต้องมีการวาดผังวาดแปลน นะครับ ไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่การลงมือทำเลยโดยที่ว่าเราไม่ได้ตระเตรียมอะไรไว้ มันก็ อาจจะมีล้มมีเหนื่อยมีท้อบ้างนะครับนะ เราต้องเตรียมการอะไรไว้หลายๆอย่างก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะลงมือทำ เราต้องมั่นใจว่าเราพร้อมที่จะทำจริงนะครับนะ อือหือ เหมือนกับคนรักอยากจะทำเกษตร อยากจะปลูกผักปลูกอะไรอ่ะ แต่ว่าตัวเราเอง ยังไม่มีอุปกรณ์ที่จะทำการปลูกผัก เช่นกระจอบกระเสียม คาด ด้าย ทุกอย่างเราต้องมีเตรียมไว้ก่อนนะครับนะ นึกอยากจะปลูกเลยซื้อแต่เมล็ดพันธุ์มาอย่างเดียวแล้วก็ปลูกไม่ได้อยู่ดีเหมือนเดิมนะครับนะ เราก็ต้องมาเตรียม แม้กระทั่งการปลูกลงกระถางเราก็ต้องมาเตรียมซื้อกระถางซื้อดินซื้ออะไรมานะครับนะนะใช่ไหม นะ อืม เหมือนการปลูกข้าวแหละครับนะ เราจะอยู่เราจะปลูกไปเลยได้ไหมมันก็ไม่ได้มันเราก็ต้องมาการเตรียมการไถการ กำจัดวัชพืชกำจัดอะไรก่อนไม่งั้นเราก็จะไม่ได้ผลผลิตใช่ไหมเหมือนกันชีวิตเราก็เหมือนสูตรสำเร็จก่อนที่เราจะแต่งตัว แต่งตัวหล่อๆนะเราก็ต้องทำการอาบน้ำอาบท่าก่อนนะ อืม น้ำท่าเสร็จเราก็ต้องมาตั้งการปะแป้งเสริมเติมหล่อเติมสวยกันนะ อืม นะครับ ทุกวันนี้ ก็จะไล่อะไรหรือจะทำอะไรมันก็ต้องมีการเสริมเติมแต่ง เพิ่มเติม เพื่อให้ชีวิต ได้เป็นสูตรสำเร็จ ในวันต่อวันอย่างแท้จริง นะครับ ก็สวัสดีครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้มาครับมา เนาะ กินกินกิน อืม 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 อืม